สวัสดีครับมาอยู่ผมปั่นคิวเบอร์กันอีกรอบหนึ่งครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมารีวิว memes นะครับผมมีมสองมีมที่ว่าเนี่ยครับผมอยู่ใน Discord เนาะใครยังไม่ได้เข้า Discord นะครับสามารถเข้าได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ Discord นะครับ มา มาเริ่มกันเลย <coughs> มา มาดูอันแรกเลยนะครับผม เปิดพัดลมก็ร้อน นั่งในร่มก็ร้อน เหมือนกับมันจะเล่นมุกเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับผมเปิดพัดลมเนี่ยที่เพื่อนๆจะชอบเรียกว่า open the fan นะครับผมมันเรียกอย่างนี้ไม่ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องเรียกว่า turn on fan turn please turn on the fan อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่มันก็เล่นไม่คล้ายกับเป็นมุกภาษาอังกฤษประมาณนี้นะครับ นะนั่งในร่มก็ร้อนนะครับผม ต่อไปครับ iPhone เอ็กซ์ เอส กับแกน เอ็กซ์ เอส iPhone สิบสอง Pro แกน สิบสอง มีใครสนใจซื้อแกน สิบสอง ไหมครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แกน เอ็กซ์ เอส ผมก็กำลัง สะสมเงินอยู่เนาะ โอเคครับ อันนี้ต่อไปก็คือ เมื่อคุณครูเนี่ยไม่ไม่อยากให้เรารู้สึกเจ็บใจที่ว่าเราสอบไม่ได้ เราสอบได้ สิบสอง เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เขาก็เลยขึ้นเป็น square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะครับผม นะครับ ต่อไปก็เนี่ย หยุดเล่นมุกแบบนี้เถอะครับ มันไม่ฮาเชื่อผมสิ เอาครับ เชื่อครับ โอเค มันจะฮาเพราะมุกนี้มากกว่านะ รูบิกจะไม่ทน ไอ้พอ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  นาซาพบน้ำบนดาวอังคารครับผม ในวันที่หนึ่งเดือนเมษาปี สองพันห้า นาซา เอ่อ แบบโกหก เพราะว่ามันเป็นวัน April Fool ของต่างประเทศนะครับผมมา แบบแกล้งคนว่าเเขาเนี่ยเจอน้ำบนดาวอังคารจริงมันก็คือ น้ำบนดาวอังคารอย่างที่คุณเห็นในภาพนี่แหละครับผม ลงมานะครับ งงเลย <laughs> ฮ่าฮ่ามันจะมีจริงเหรอ แต่ผมว่าน่าจะจริงนะอันนี้นะครับ เคยเห็นอยู่แหละเนาะ ต่อไปอันนี้ ห้ามกินของในห้องเรียน ผมกับเพื่อนหลังห้อง โอ้ นั่นแหละครับ เหมือนกับห้ามกินในห้องใช่ไหมแล้วเลยกินหลังห้อง ต่อไปก็คือทุกคนครับ นี่คือภาพแฟนผมเอง ใช่ครับมันไม่มี โกรธคือโง่ปีโป้แกะยาก อันนี้ไม่เข้าใจนะครับ เมื่อผมว่างหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จหรือระหว่างคาบ เล่นเกม เล่นรูบิก yeah อืม นี่ดีนะครับ อ่าลองดูโฆษณา นี่ครับ ของไอศครีมเนสเล่ใช่ไหมครับผม นั่นแหละ แล้วเห็นคุณเห็นว่ามันมีด้ามอยู่นะครับผม แต่ทำไมมันไม่จับ ทำไมมันถึงจับตรงตัวไอติมเลยนะครับผม นี่คือสิ่งที่ว่าคนคิดสูตรคิดกับฉัน นี่คือสิ่งที่คนธรรมดาคิดกับฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันคิดกับตัวเอง จริง จริงมากเลยนะครับผม ผมไปโรงเรียนก็อย่างนี้แหละ โอเค x กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ x กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า ผมขอแปล x กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า x ก็แปลว่าห้า เพราะห้ากำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า แต่อันนี้มันเป็นวิธีที่แบบ ไม่สามารถใช้ได้ทั่วไป แต่อันนี้เป็น คือเข้าใจมันเป็นมีมใช่ไหมครับผม ตัดสองเข้าไป สอง สอง ก็เป็น x เท่ากับห้า โอ้ย คิดได้ไงอ่ะ ต่อไปนะครับ รู้จักกาแฟสตาร์บัคกันไหมครับผม อันนี้ไม่ใช่สตาร์บัคครับ แต่อันนี้เป็นสตาร์ นั่นแหละครับ โอเค เซนเซอร์ เซนเซอร์ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีโลโก้หรือเครื่องหมายการค้าที่นักเรียนเห็นบ่อยที่สุด PunLab โน้ตบุ๊กของมาผมไม่เข้าใจอันนี้ เจ้าของ เอ่อ ตัว เจ้าของอันเนี้ย ช่วยมาอธิบายหน่อยนะครับ ว่ามันคืออะไร ผมรู้จักอยู่เพื่อนหัวต่อ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งหกแปดหนึ่งสี่ นะครับ โอเคก็มีหมดแล้วอะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี สาม แล้วกันเนาะ โอเคก็เป็นสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือเห็นจุดผิดพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ของผมชื่อ PunLab นะครับกำลังจะลงคลิป ประมาณเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย